คันได้กินปลาแล้วอย่าลืมปูปลาปล่อยพี่น้องเอ๋ย ลางเทื่อปลาขาดข้องยังสิได้ป่นกะปู สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ก็สิตามตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของดอลลาร์ก่อนหมู่นะครับพี่น้องครับตัวเลขที่สิตามมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับเป็นของคุณแม่สูตรคำนวณนะครับเพิ่นชื่อว่าคุณแม่แหวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับกับงวดที่ผ่านมาดอลลาร์ได้ยินข่าวนะครับว่าเพิ่นให้ตัวเลขถูกนะครับแล้วก็ถูกมาหลายงวดแล้วแต่เพิ่งจะได้ยินข่าวเนาะพี่น้องก็เลยอยากมาตามให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักบ่มักก็จะว่ากันอีกทีนึงนะครับผมครับเดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับผม
ท้ายกันแนวว่าตัวใดก็เขากะอันกะอันกันเลยว่าท้ายว่าอันเจ้าสิซื้อตัวใดคิดว่า
อืม อืม
ห้วยสิสามอันสามเก้าอันโอ้สามเจ็ดสองเจ็ดสามไปนี่แล้วว่าสั่นว่าของข่อยมันนี่ว่าสั่น
อืม
จ้ะ
ออกมาอีหลีรางวัลที่หนึ่งเลยสิออกว่าสั่นก็สามเจ็ดสองว่าสั่นว้ายเจ้ามันก็ทายแม่นแล้วสั่น
อืม
ข่อยอยากซื้อแต่ก็ว่ามันมึงไหนก็อันโอ้ก็เลยเซ็งไม่ป่าเอาเฮามาทายกันเล่นว่าสั่นว่า
อ๋อ
บ่ซื้อบ่ได้ก็ทายกันเล่นไผสิแม่นกว่ากันว่าสั่น
อืม
จ้ะ
อืม
ก็นั่นล่ะก็เลยอันนี้งวดนี้นี่ล่ะมันได้จังซี่นี่ตัวตัวเด่นของมันมีเก้ามีแปดมีศูนย์มีสี่เคยเป็นหลักมาแตะเก่าหั่นนะ
อืม
มันบ่ทันเปลี่ยนจากเที่ยได้ปีนี้มันเปลี่ยนตาโดนๆพุ่นแล้วก็เริ่มเข้ามาอีก
อืม เริ่มเข้ามาอีกแล้วแมันบ่
แม่นเขางวดวังหนึงหั่นล่ะ
สามตัวเต็มๆเลยเนาะ
สามเออบัดนี้งวดนี้จับใส่อีกมันคือจังว่ามันสีอันนี่บ่
อืม
อันถ้าลองลองเบิ่งแน่เด้ออันถ้ามีหกตัวนี่ลองเบิ่งแน่ห้าศูนย์สามสองเก้าสี่
ครับ
อืม
บอกปักอยู่ปักปักมึงคันมึงมีเห็นละมึงจำเอามึงจดไว้ละมึงเอาไปหาซื้อเบิ่งแน่หาแล้วล่ะอยู่สว่างมันบ่มี
อ๋อ อ๋อ
หาแล้วมัน
ทั้งหมดหกตัวนี่บ่ค่ะ
แม่น
แมน
ถ้ามันเข่าหั่นนะ
หกตัว
ค่ะ
แต่แต่
นี่คือเลขหกตัวเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้วล่ะ
อืม
แต่ที่ว่าอันนี้
ค่ะ
ก็ถ้าถ้ามันบ่มาอันนี้มันอาจสิมาหมุนสี่ครั้งก็ได้นะบ่หน้ากะหลังมันเคยพลาดคือกันถูกอยู่แต่มันหักเป็นตั้งหน้าแต่สมัยตะกี้มันบ่มีตั้งหน้าตั้งหลังเนาะ
อืม
ก็ถูกเฮ็ดมันมันเคยเฮ็ดเอ้ามันคือมาจั่งซี้บอกปักปักปักอันนี้ไว้เด้อแม่แม่ค่อนสิมังมั่นใจอยู่ว่าสนุก
อืม
ครับ
อันนี้ไว้แน่ถ้ามันเป็นอันหมุนสี่ครั้งว่าซั่นบอกมัน
อืม
แต่เขาก็สิบ่สนใจเท่าใดดอก
ครับ
มายามใดมันก็ว่าซื้อหวยเออเฮาบอกมันก็ไปซื้อตัวมันมักพู้นเนาะมันบ่ได้ว่าสิสนใจกับเฮาสิว่าสินี่
โอ้
มันบ่สนใจมันบ่มักคือมันบ่ซื้อ
จ้ะแม่นอยู่บ่มักบ่ซื้ออีหลีเนาะค่ะ
แม่นบ่ซื้อบอกว่าได้ก็บ่ซื้อ
อันนี้คือ อันนี้คืออันนี้หลักมันแม่นบ่ยาย
สี่ แม่นแม่น
โอ้
คือแม่นผู้ใดได้ตัวใดมาคือจับใส่โลดนี่นี่หลักของมันนี่
โอ้มี
มีมีแท้
เข้าแน่นอนแม่นบ่ยาย
แม่นมันเป็นบนล่างนะ
อืม
นี่แหละข่อยอันเลยลองจับเบิ่งเอามันสิเป็นจังซี่คือว่าอันงวดอันนั่นบ่หั่นนะ
โอ้ ยายเลยจับเบิ่งติ
อืม จับลองเบิ่งงวดนี่ล่ะงวดวังหนึ่งหั่นบ่จับแต่หักสรุปว่าอันเจ้าของอันนี่โลดก็เลยไปท่ายกันเล่นๆเลขบ่ทันออกดอกก็เลยท่ายว่าจะในใจหั่นนะว่าสิซื้อนะอยากซื้อแต่ก็ว่าโอ้ยอันนั้นก็ปิดอันนี้ก็ปิดวุแล้วบ่สนใจได้หนีไปเฮ็ดเวียกระบาดนี่มันหลุดมาเต็มอีหลีมันเลขสิออกแล้วก็ท่ายกันนะแม่ป้าเลยว่าอันเจ้าได้ตัวใดเจ้าคือหำมีหำฮ้อนแท้หั่นนะก็เลยมานั่งกินสิกินข้าวสวยหั่นนะ
อืม แต่ว่าคันแม่นคันแม่นมั่นใจยายคือสิมั่นใจสี่เก้าเนาะแม่นบ่
แมนแมน
คือว่า
เก้าสี่สี่เก้านี่ล่ะนี่สองเก้าสี่นี่เขียนไว้แล้วก็เขียนไว้อีกเลย
เน้นสี่เก้า อืม
<laughs> มันมันสิเป็นคืออันว่างหนึ่งหันคืออันสามเจ็ดสองหันละเว้าแล้วเว้าอีกยุ่นนะอันไปบอกฮอดหลานในบ้านโอ้ยกูหลุด
อืม
อันโอ้ยสู้อัน้กูหลุดมักตัวนี้หลานสาวอันมันก็เล่นเก่งคือกันมันมักแต่มันก็พลาดแต้มพลาดแต้มพลาดแต้มลังเทียนกับโป๊ะมันซื้อกลับปะนะมันว่ามันเลขหลายตัวสิถามมันอยู่ดอกหัวหน้าขันทานนี่สิพาเขาไปอัน
โอ ยเนาะ
ครับ
ถามเบิ่งเพราะว่ามันค่อนข้างมาแม่นคือกันของมันก็ได้
อืม โอ้ อยู่ อยู่บ้านนี่บ่
แม่น
โอ้เนาะ
เฮียนใกล้ๆกันนั่นละลูกอ้าย
โอ้
เฮียนใกล้ๆกันนั่นละ
เพิ่นก็เฮ็ดข้าวคือกันเนาะ
แม่น
อืม
อัน
อันนี้หยังนี่ข้างล่างสองหกนี่
เลขล่างนี่ล่ะคันมันมากกับมาสองหกสามหกคือเข้าเจ้าว่านั่นล่ะจังว่ากันเลยว่าเอามาคือเข้าเจ้าให้มากกะอันสิบห้ากับอันนี่เขียนไว้กับสามหกหาง
จ้ะ
สองหางนี่ล่ะว่าสั่น
อืม
แล้วก็บ่ให้กลับพร้อมนี่เข้าเจ้าว่าลองเบิ่งในเด้อเข้าเจ้าถือมากคุงวดอาจารย์บอกมาว่าสั่นอยากสร้างว่าสั่น
โอ้ โอ้
ผู้เข้าเจ้ามาเป่าเข้าเจ้าบอกเจ้าซื้อเลขอยู่บ่แม่ใหญ่ซื้ออยู่คันมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อว่าซั่นเนาะถือใจก็ซื้อเอาว่าซั่น
อืม
ครับ
ว่า
เออ ว่า ว่าจั่งใด
หั่นล่ะก็เลยอันมีแต่เลขคำนวณ
สิบ่
ครับผม
หั่นล่ะ
บ่ายพู้นบ่
แต่เมื่อคืนนี่ฝันว่าอันหรือมันสิเป็นพี่น้องเพราะว่าอันฝันว่าอันนี่
เออ
ฝันว่าเขาเอาห่อมาให้
อืมอืม
ให้ละบาดนี้เตรียมห่อไว้ถ้าอันเจ้าถ้าเป็นผู้ขับเด้อว่าซั่น เจ้าถ้าเป็น เออ ที่ก่อนหันกับฝันว่าขึ้นห่อกันเลขก็ออกอีหลีฝันว่าขี่ห่อ
อืม
ก็เจ้าของหัน แปลมันเป็นบน <laughs> ซื้อซื้อ
อืม
ซื้อซื้อล่างมันคือขับขึ้นอันนี้รถเขารถเตรียมมาให้ว่าซั่นถ้าเจ้าเป็นเป็นผู้ขับห่อให้ข่อยเด้อว่าซั่นข่อยผิดกันกับน้องว่าซั่นข่อยเตรียมสิหนีเพิ่นว่าพ่อเฒ่าอันนั้น
อืม อืม
มานี่เจ้าผิดกันกับไผ คืออยากฮู้แท้ว่าซั่นบ้านนี้รถผิดกับว่าผิดกันกับพี่น้องหั่นล่ะ ฝันค่อนข้างแม่นอยู่ถ้าตีหั่นน่ะแต่มันหักมันบ่ค่อยฝัน
อืม อืม
บ้านนี้เลย มาว่าซั่นมารถเขารถผิดกันมาอีหลีบ้านนี้เล่าเลยว่านี่ให้เจ้ากำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เด้อ บ้านนี้ข้อยเลยว่าอุ๊ยคือสิให้กำหลายตัวแท้เนาะว่าซั่นข้อยสิเจอได้บ่ล่ะตัวใดมันสิอันนี่ว่าซั่นบอกกำผัดขึ้นมอเตอร์ไซค์หักบ่แม่นมอเตอร์ไซค์หักว่าเป็นห่ออยู่ บ้านนี้ ผัดนอนเอานอนว่างไว้บ้านนี้เอ้า คือเป็นห่อคือเป็นปืนว่าซั่นข้อยว่าปืนคือห่อกันแน่ข้อยว่านะ
อืม
มันเป็นได้สองอย่างหั่นล่ะว่าซั่นเขาว่า บ้านนี้เขาหลุดผิดกันมาเขาหลุด ข้อยก็เลยสตาร์ทเคียงล้อว่าซั่นเขาบอกให้สตาร์ทเคียงล้อเฮ็ดจังไดก็บ่คืนเฮ็ดจังไดก็บ่คืนข้อยเลยว่าเฮ้ยก็สร้างแม่มันเถอะแล้วแต่ไผสิผิดกันดอกผิดกันกับพี่น้องว่าซั่น
จ้ะอืม
ก็เลยเอาว่างไว้ เขาเจ้าหลุดอันกันเขาเจ้าหลุดไปเคลียร์กันว่าซั่น จักเป็นจังไดกันว่าซั่นหลุดเคลียร์กันบ่มาบอกว่านี่ผู้นึงเลยมันกระซิบว่าเขาเจ้าบ่เป็นหยังดอกดีแล้วเพิ่นว่าก็มีแต่ว่าดีแล้วก็เลยหูเมียขึ้น สงสัยสิเป็นเลขลางว่ะ ถ้าเลขพี่น้องนี่มันเพราะว่ามันบ่ได้
อืม
ขึ้นแหม
อืม
มันได้อยู่หม่องเก่า นี่ล่ะคันแปดมาคือแปดหกแปดอัน
เป็นเลขล่างติ
นี่อือ เป็นแบบนี้
อืม
ยังว่าข่อยเลยว่าเอ้ามันสิเป็นจังไดมันสิเป็นเลขพี่น้องมันสิมาสี่ห้าห้าสี่นี่บ่คิดว่าว่า
จ้ะ
ครับหลังจากที่ฟังคุณแม่เพิ่นเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สรุปตัวเลขให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเว้าไปก็ยาวอยู่นะครับพี่น้องนะครับคันผู้ใดฟังจบก็สิฮู้นะครับว่าเพิ่นเว้าตัวใดแน่นะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เพิ่นเขียนไว้ให้นะครับพี่น้อง เพิ่นวงกลมไว้ให้สองเก้าสี่นะครับนอกนั้นก็เป็นตัวเลขที่จับคู่ นะครับแล้วก็มีตัวติดนะครับคันผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้เพิ่นว่าสี่ตัวนี้มีติดตลอดนะครับเพิ่นว่าเป็นเลขติดซื่อๆเด้อพี่น้องบ่เป็นเลขวิ่งนะครับผมครับผมจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับผมเอาไปเบิ่งประกอบกับเจ้าคนอื่นนะครับเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขที่เฮานำมาให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางนะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่ดอลลาร์ได้มาตามเนาะพี่น้องจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ